บึงพลาญชัย หัวใจคนร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดเป็นจังหวัดหนึ่งเดียวในเมืองไทยที่มีชื่อเรียกเป็นจำนวนนับ และสามารถเขียนชื่อจังหวัดเป็นตัวเลขได้ คือร้อยเอ็ดค่ะสำหรับผู้ที่ไปเบิ่งร้อยเอ็ดในตัวจังหวัด มีแลนด์มาร์คสำคัญเก่าแก่ที่ถูกยกให้เป็นดั่งหัวใจของคนร้อยเอ็ดคือ บึงพลาญชัย สัญลักษณ์ที่อยู่คู่เมืองร้อยเอ็ดมาช้านานค่ะ ในอดีตที่นี่เคยเป็นบึงน้ำธรรมชาติที่เกิดจากตาน้ำผุดใต้ดิน ก่อนที่จะมีคนบุกรุกเข้ามาใช้ประโยชน์ จนตื้นเขินสิ้นสภาพบึงไม่มีน้ำขัง มีแต่หญ้าคา ต้นกกและขยะมูลฝอยค่ะ ต่อมาเมื่ออำมาตย์เอกพระยาสุนทรเทพกิจจารักษ์เข้ามาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด จึงมีดำริให้ขุดบึงพลาญชัยขึ้นใหม่ในช่วงปีพ.ศ. 2469 ถึง 2470 ค่ะ เพื่อเก็บน้ำไว้ใช้สอย โดยมีการระดมแรงงานมาขุดบึงมากถึง 40,000 คนเลยทีเดียว ส่วนดินที่ถูกขุดพูนขึ้นมาถูกนำไปสร้างเป็นเกาะกลางบึงที่ปัจจุบันมีรูปฟอร์มคล้ายแผนที่ประเทศไทยรวมถึงถมเป็นถนนรอบขอบบึง
ค่ะ ที่
มีชื่อเรียกขานว่าถนนสุนทรเทพ ตามชื่อของพระยาสุนทรเทพกิจจารักษ์ค่ะ นอกจากนี้บนเกาะกลางบึงฝั่งด้านหน้ายังเป็นที่ตั้งของศาลหลักเมืองร้อยเอ็ดที่เป็นศาลาไทยประยุกต์ทรงจัตุรมุขภายในมีเสาหลักเมืองเป็นเสาไม้แก่นกลมมน ยาวประมาณ 1 เมตรเศษค่ะ ชาวร้อยเอ็ดเชื่อว่าศาลหลักเมืองร้อยเอ็ดเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้ชาวเมืองมีความสุขสมปรารถนา จึงมีทั้งคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวแวะเวียนมากราบไหว้ศาลหลักเมืองร้อยเอ็ดกันไม่ได้ขาดเลยล่ะค่ะ ขณะที่ลานใกล้ๆกับศาลหลักเมืองเป็นที่ตั้งของอนุสาวรีย์พานรับธรรมนูญร้อยเอ็ดที่สร้างขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2479 ที่ฐานของพานเขียนคำว่าเสมอภาค เสรีภาพ การศึกษา เอกราช ปลอดภัย เศรษฐกิจค่ะ บริเวณนี้หากมองย้อนกลับออกจากบึง จะเห็นหอโหวดร้อยเอ็ดที่เป็นแลนด์มาร์คใหม่คู่เมืองร้อยเอ็ดตั้งตระหง่านเมื่อเดินข้ามสะพานไปที่บริเวณหน้าบึงพลาญชัย มีพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และประตูเมืองสาเกตนครที่เป็นชื่อดั้งเดิมของเมืองร้อยเอ็ดในอดีตค่ะ ปัจจุบันบึงพลาญชัยมีเนื้อที่ประมาณ 200,000 ตารางเมตร เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยว มีการตกแต่งเป็นสวนดอกไม้ประดับ มีสนามเด็กเล่น ภายในบึงมีกิจกรรมถีบเรือเป็ด บึงฝั่งหนึ่งมีน้ำพุดนตรีแสดงในยามเย็นด้วยค่ะ นอกจากนี้บริเวณบึงพลาญชัยวันนี้ยังมีสีสันใหม่ทางการท่องเที่ยวของจังหวัดร้อยเอ็ดกับกิจกรรมซิปไลน์อันสุดตื่นเต้นท้าทายจากบนยอดหอโหวดที่ระดับความสูงรวม 100 เมตร สู่เกาะกลางบึงพลาญชัยค่ะ นับเป็นซิปไลน์จากบนหอคอยใจกลางเมืองแห่งแรกและแห่งเดียวในเมืองไทยเลยล่ะค่ะสำหรับบึงพลาญชัยนอกจากจะเป็นแลนด์มาร์คและปอดของชาวร้อยเอ็ดแล้ว ยังถูกยกให้เป็นหัวใจของคนร้อยเอ็ดอีกด้วยค่ะ